ตอนนี้ก็ตื่นนอนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนกันนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ เราก็รีบเดิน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 แล้วก็ และนี่ก็คือบรรยากาศในตอนเข้าแถวนะครับ แล้วก็เรามา present งานคาบแรกนิดหน่อย ตอนนี้ก็ present เสร็จแล้ว แล้วก็ไปซื้อน้ำโอวัลตินนะครับ แล้วก็รอน้ำอยู่ เราก็มาซื้อข้าวไก่ทอดนะครับ กับเพื่อนแล้วก็ถ่ายแม่ค้าด้วยแต่แม่ค้าเขิน แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในการกินข้าวนะครับ ตอนพักเที่ยง และตอนนี้เราก็เรียนคาบประวัติศาสตร์อยู่นะครับ กับเพื่อนแล้วก็กำลังเรียนอย่างตั้งใจเลย และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเดินไปเรียนวิชาคอมธุรกิจต่อ ก็เพื่อนมองแบบหาเรื่องมาก ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินออกไปเรียนวิชาภาษาไทยต่อ ตอนนี้ก็เรียนวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังจะไปเรียนวิชาต่อไปกัน
หายาก สปอนเซอร์เข้าเหรอคะ
ไม่เข้า
ทีมไปแชร์ story ใน ไอ จี เลย story แรกใน ไอ จี
ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับ แล้วก็มาเช็ดหน้าหลังจากกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ก็เตรียมนอนกันเลย แล้วนะครับ เราก็กำลังจะไปนอนแล้วนะครับสำหรับวล็อกนี้สวัสดีครับ